พี่ครับ
ครับ
อยากฟังฝนเดือนหก
เออก็อยากฟังผล
ผมนึกว่า
อ่า
เดือนหก
อ่าผมผมก็เป็นดนตรีพี่เดินไป
เออผม ทำเสียงกบให้
อ่าโอเคดาดาดา ดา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 
อบอบ
ดาดาดา ดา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 
อบอบ
เออใช่เลยเว้ย
อย่างนี้นะ
ทีนี้เลยนะโอเคดาดาดา
โอเค
ดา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 
อบอบ
ดาดาดา ดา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 
อบอบ
เอออย่างนี้เลยนะ จะเช้าไหมเนี่ย
ไม่แล้วก็
แต่แดแดแดดีแด
อ่า
เออเออผมต้องเอาตรงนี้ด้วยเหรอ
ดีแดดี
อ่าใช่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 
เฮ้ยแล้วมันเป็นยังไงวะพี่
แล้วก็ก็แต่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 
เออเออเออ แต่แดแด
ดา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 
อึงอ่าง
อ้าว
ตลกนะเนี่ย ทางนี้ทางนี้ก็ต้อง
เรื่องนี้เล่นจริง
เออพี่อีทก็พี่อีทก็ อย่าอ้าว
อ้าว
เออ
อ๋อลองด้วย
ไอ้ไอ้อันนี้เป็นการซ้อมมุกเออ
ซ้อมมุกซ้อมมุกซ้อมมุก
อันนี้ซ้อมมุกก่อนจะเล่นจริงพอเล่นจริงแล้วเงียบ
แล้ว ซ้อม แล้วซ้อมต่อหน้าพี่เป็ดด้วย
เออ เดี๋ยวร้อนด้วยหัวหน้าคณะ
ฮิ
ก็ก็ intro มันนานน่ะ
ว
กบแม่งไปเลยอึ่งอ่างมันก็เข้ามาเสียบแทน
เออ
อึ่งอ่าง เสร็จเราเสร็จ สุเทพประยูรพิรักษ์เสร็จเรา
ฮิว กาแฟเชิญยิ้ม นี่ครับ
ครับ
ราคายังไงครับ กากาแฟร้อน
ราคานี้ เดี๋ยวราคาจริงดิมันราคาจริงดิราคาจริงมันหกสิบห้าบาท
อ่า ขวดนี้ครับเป็นแบน
ขวดนี้หกสิบห้าบาท
อ่า
ไม่จะจะกินกาแฟมันมีมุกกาแฟอยู่
กินแล้วเมาไหม
อ่า
กินแล้วเมาไหมครับ
มุกกาแฟอยู่บอกตากับยาย
เดี๋ยวนี้มีคน มีคนรอฟังอยู่อ่า
ใช่ตากับยายเขาจะไป
เรียกไป
อ่า
กินกาแฟเขาเลยถามเจ้าของร้านบอกไอ้กาแฟเย็นแก้วเท่าไหร่วะกาแฟร้อนแก้วเท่าไหร่
อ่า อ่า อืม
ไอ้เจ้าของร้านบอกกาแฟเย็นแก้วละสามสิบกาแฟร้อนแก้วละยี่สิบ
อืม
ยายกับตาเลยก็สั่งกาแฟร้อนมาสองแก้ว
ยี่สิบบาทสี่สิบอ่า
ยี่สิบบาทตาก็มานั่งเป่าเป่าเป่ายายก็ตบตาหัวที่บอกมึงจะเป่าให้เย็นทำเหี้ยอะไรล่ะเดี๋ยวมันก็จะเป็นสามสิบบาทขึ้นมาแล้วอีก
แต่ดันแต่ดันแต่ดัน
นี่เอ้า
แต่ดันแต่ดันแต่ดัน
แล้วยายกับตาเนี่ย
แต่ดันแต่ดันแต่ดัน
ยายเนี่ยเป็นคนติดเหล้าตาก็เป็นคนติดเหล้า
ยังไง
แล้ววันนั้นเนี่ยยังไงก็ไม่รู้แกก็หยิบไม่มีเหล้าหรือยังไงก็ไม่รู้แกก็หยิบอันนี้ขวดนี้เข้าไปกิน
นึกว่า
ไม่นึกไม่นึกไม่รู้แต่แกเมา
จะให้ผมขำตอนไหน จะให้ผมขำตอนไหนบอก
กาแฟเชิญยิ้ม
บอกนี่จะได้รู้ไงรู้ว่า
พี่เด๋อกาแฟเชิญยิ้มขายเป็นแบนขายเป็น
เป็นกั๊ก
เป็นกั๊ก
พกง่าย
ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยกินเป็นแก้ว
กินเป็นแก้ว
สมัยโควิด New Normal
New Normal เป็นกั๊ก แต่มีหลายรูปแบบกลมขวดกลมก็มี
เออเหรอ
ใช่กลมก็มีกั๊กก็มี
กลมก็มีกั๊กก็มี
ผมก็มีก็ก็มีลูกชายทำลูกชายทำ
ใครทำครับ โอ้โห
ตู้เลย
นี่เขาเรียกว่ากาแฟสกัดเย็น สกัดเย็น
อืม
เนี่ย
เขาเรียกว่าโคบิว
โห
ไม่สกัดเย็นนี่มันต้องไปที่เทือกเขาหิมะอะไรไหมนะเป็ด
น่าจะส่งที่หิมาลัยหิมาลัยไว้ที่หิมาลัยสกัดเปียกหิมาลัย
ไม่น่าคุยกันได้นานเลยนะ เออผมขาสั้นผมวิ่งไม่ทันด้วย
อ่ะ พี่เด๋อแต่ดันแต่ดันแต่ดัน ตะแดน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 
ดันดัน
แดนแดนแดนตะแดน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 แต่ไม่
บ้านเรือนนอซอขี่รอสพอไปลงทะเบียนเห็นยายกับตานั่งรถเวสป้ามาลงทะเบียนแดนแดน
แดน
ขังขันเรื่องต่อไป
กาแฟเชิญยิ้ม
สนับสนุน
คะแนน
สนับ
พี่ครับ
ฮะ
พี่บอกว่ามาที่บ้านพี่เป็ดเนี่ยคนรักพี่เป็ดเยอะมาก
โอ้โหคนรับมากันเต็มอ่ะมากันเต็มหมดอ่ะ
เลยฮะไหนขอดูนะฮะ
อืม
อืม
พี่ไม่เป็นไรเลยอ่ะ
รักมากเอารักรักเฉพาะหัวค่ำ
พี่เป็ดครับ
รักตอนหัวค่ำ
ครับ
คนรักเป็ดอยู่ไหนคนรักเป็ด
ผมไม่ทราบเพราะว่าผมไม่ใช่คนที่นี่ มึงจะบ้าหรือไงไอ้แก้ว
เสียงแหลมเสียงแหลม
มันดึกแล้วอ่ะเขาก็กลับไปสิ
เสียงแหลมเสียงแหลมนี่ ต้องเสียงแหลมนี่
บ้าหรือไงไอ้แก้ว
เดี๋ยวข้างบ้านตกใจข้างบ้านตกใจ
พี่เป็ดตอนที่พี่ต้องเล่นตลกเป็นผู้หญิงเนี่ย พี่อายตัวเองไหม หรือว่า
อาชีพอาชีพอาชีพ สมัยก่อนสมัยก่อนมันเป็นผู้หญิงจะเดินสะดีสะดิ้งนะ
ยอมรับ เออทาปาก
เมื่อก่อนป้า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 
ทาปากแดง
ใช่ ใช่เมื่อก่อนเป็นกะลี สมัยก่อน
ไปไปเลยดีกว่ามั้ง
ฮะ
กลับเลยนะ
ๆนะครับเอ้า
นะ
คุณพ่อตัวครับไปครับ คุณพ่ออยู่ไหนคุณพ่ออยู่ไหน
คุณพ่ออยู่บ้านครับ
คุณพ่ออยู่บ้านครับ อันนี้คือลูกคุณสุประวัตินะครับ
สวัสดีครับ